สาวบ้านนอกเข้าในเมือง มื้อนี้มีนัดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ ซึ่งสามีก็เป็นคนพามาทุกคน เพราะว่าหยังเขาบ่อยากให้ข้อยมาคนเดียว ขอร้องเขามาคนเดียวเขาเจ้าก็บ่ให้มา เพราะว่าข้อยเป็นคนหนึ่งที่ว่ามักนอน ขึ้นรถแล้วแม่นนอนหลับปานตาย เพราะซั้นเขาเจ้าจึงมารับมาส่ง ข้อดีของการมีแฟนเป็นคนอังกฤษก็คือมันได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เราเรียนมาแต่น้อยก็คือเข้าใจง่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเราไปเอาผัวที่มีสัญชาติอื่น เป็นต้นเช่นว่าภาษาเยอรมันหรือภาษาฝรั่งเศสสิจะต้องได้ไปเรียนภาษาเขาอีกเป็นภาษาที่สามซึ่งว่ามันยากแรงเนาะ สำหรับข้อยภาษาอังกฤษก็ยังสิเอาตัวบ่รอดแล้วแหละจ้า หลังจากสอบแล้วก็พากันมาย่างเลาะพี่น้อง เพราะว่าจะพากันไปกินข้าวไปดินเนอร์ อยู่ประเทศอังกฤษนะดินเนอร์แม่นอาหารเที่ยงทุกคน แต่ว่าอยู่เขตอื่นโซนอื่นดินเนอร์ก็จะเป็นอาหารแลงแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าจะฮ้องเป็นดินเนอร์คือเป็นอาหารเที่ยงหรือว่าอาหารสวยนั่นเองทุกคน พากันมากินข้าวเนาะ เป็นอาหารที่ข้อยสั่งมาจะเป็นบาร์บีคิว chicken การเรียนอยู่นี่ทุกคนแม่นเรียนฟรีเนาะ สำหรับไผที่ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษจ้ะก็คือเขาเจ้าให้เรียนฟรีเนาะสำหรับต่างชาติ ส่วนหลายก็จะเห็นคนที่ว่ามาสอบนำกันก็จะเห็นคนยูเครนคนประเทศต่างๆเนาะ เป็นต้นสิว่าโปแลนด์บ่อัฟกานิสถานหยังต่างเขาเจ้าก็มาก็พี่น้อง ส่วนหลายก็จะเห็นเป็นคนต่างชาติหลายกว่าเนาะ ผู้ใดที่ว่าเขาจะมีวีซ่าอยู่นี่ยาวซี้นะก็สามารถมาเรียนฟรีได้เนาะ เขาเจ้าก็จะมีสอนแต่ละบ่อนแต่ละเมืองเขาเจ้าก็จะมีสอนแหละทุกคน สำหรับไผที่อยู่ใกล้บ่อนใดก็สามารถไปติดต่อบ่อนนั้นได้เนาะ ทุกคนตั้งแต่ข้อยมาอยู่ประเทศอังกฤษน่ะข้อยบ่เห็นตำรวจจราจรเดะล่ะ บ่คือบ้านเราเนาะ บ้านเราจะเห็นตำรวจจราจรลัดเป็นบ่อนเป็นยามอยู่แม่นบ่ แต่ว่าอยู่นี่บ่เห็นจ้าทุกคน ส่วนหลายก็จะเห็นเป็นกล้องวงจรปิดเนาะที่เขาเจ้าใช้แทนตำรวจจราจรเนาะ ถ้าว่าเราขี่รถล่วงไฟแดงบ่หรือว่าเราเฮ็ดผิดซี้นะ กล้องวงจรปิดหั้นจะถ่ายรูปเอาทะเบียนรถของเราเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีใบบิลส่งไปฮอดหน้าเรือนของเราเลยเพื่อปรับใหม แล้วเราก็จ่ายตามใบบิลนั้นเลย ถ้าเราบ่จ่ายเขาก็จะเอิ้นเราขึ้นศาลพร้อมทั้งยึดใบขับขี่ สิพากันกลับแล้วพี่น้อง แต่พอสามีโทรมาบอกว่าพาเมียจะไปกินกะแลมแด่เพิ่นบอกร้านเนาะพี่น้อง สุดท้ายสามีเขาต้องได้อวยรถกลับมาเพื่อพาข้อยมากินกะแลมโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย ข้อยว่าบ่บ่บ่กินก็ได้นะเรากลับก็ได้เพราะว่าหยังมันกลายร้านกะแลมมาไกลแล้ว บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่าพ่อข้อยสั่งมาจำเป็นจะต้องพามากินพี่น้อง ขัดบ่ได้เดะพี่น้อง คันพ่อเพิ่นบอกให้มาก็ต้องมา แต่ว่าพ่อสามีเลาเป็นคนที่ว่ามักเอาใจข้อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือบ่ว่าเลาสิมาเองหรือว่าเลาสิบ่ได้มาก็อย่าพี่น้อง เลาจะพาข้อยมากินกะแลมว่าแต่ได้ออกเรือนเลาจะบอกลูกชายเลา เป็นร้านกะแลมโปรดเลยแหละที่ข้อยมักมาเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นทั้งร้านกะแลมและเป็น shop ได้แล้วก็เป็นคาเฟเนาะ แล้วก็เป็นฟาร์มนำ ถ้ามาในช่วงแล้งนะทุกคนช่วงซัมเมอร์ก็จะเห็นงัวเนาะ แล้วก็จะเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวงามคือหยังก็พี่น้อง เป็นฟาร์มที่เขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจแบบเป็นคาเฟแล้วก็เป็นฟาร์มนมงัวนำ หลังจากนั้นเราก็กลับบ้านทุกคนเส้นทางที่เราจะกลับบ้านก็จะเห็นทุ่งฟาร์มแกะฟาร์มงัวแบบนี้ บรรยากาศสองข้างทางก็คืองามงามพี่น้อง เสียอย่างหนึ่งก็คืออยู่นี่อากาศมันหนาว เรื่องวิวทิวทัศน์ธรรมชาติก็คืองามแรงเนาะ ช่วงอากาศดีที่สุดนั่นก็คือช่วงซัมเมอร์ เป็นช่วงที่ข้อยมักที่สุดนั่นก็คือช่วงซัมเมอร์